จังหวัดพัทลุง โดยนายวินัย ครุวรรณพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ร่วมกับคณะทำงานระดับจังหวัด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุง รับผิดชอบดำเนินการเชิดชูเกียรติ บุคคลผู้ที่สร้างคุณงามความดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขยัน ประหยัด มีวินัย อุทิศตนสร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชน มีผลงานปรากฏเด่นชัด โดยมุ่งเน้นการมีคุณธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต อดออม มีศีลธรรม และเว้นจากอบายมุข ความชั่วทั้งปวง และมีจริยธรรม รู้รักสามัคคี เป็นแบบอย่างแก่คนทั่วไป การค้นหาและการพิจารณา โดยนายอำเภอท้องที่ หัวหน้าส่วนราชการ รวมสรรหาตรวจสอบ เสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ในโอกาสนี้ใครขออนุญาตให้นายสุเมธบุญยก พัฒนาการจังหวัดพัทลุง อ่านรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีเมืองลุง ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน ห้า สาขา ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สาขาจิตอาสาและประชาชนทั่วไป สอง สาขานักปกครองท้องที่และนักปกครองท้องถิ่น สาม สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สี่ สาขาผู้นำเยาวชน และ ห้า สาขาผู้นำกลุ่มอาชีพ